แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ็น ยู นะครับ สกุลเงิน เอ็น ยู ตลาดยังเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ เรายังเล่นตลาดอยู่ในแผนของ sideway นะครับ เล่นในการเล่นแบบ buy low sell high นะครับ เราจะ sell ที่แนวต้าน นะครับ และ buy ที่แนวรับนะครับ เราจะรอสัญญาณนะครับ ให้ขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้าน โซนแนวต้านที่เราให้ความสนใจนั้น จะเป็นโซนราคาตั้งแต่ ศูนย์จุดหกสองสี่สาม ถึง ศูนย์จุดหกสองหกเก้า นะครับ เมื่อราคานะครับขึ้นมาที่โซนแนวต้านแล้วนะครับ เราจะรอสัญญาณ พี เอ Sell นะครับ รอสัญญาณแท่งเทียน เอช หนึ่ง นะครับ ให้มีสัญญาณรูปแบบของแท่งเทียน พี เอ Sell ในแท่งเทียน เอช หนึ่ง แล้วเราก็จะกดคำสั่ง sell ลงมา มาปิดกำไรนะครับที่โซนแนวรับ swing low ราคา ศูนย์จุดหกสองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่ง ตัวของ Sell Limit นะครับ ที่โซนแนวต้าน ศูนย์จุดหกสองห้าสอง นะครับ และ Sell Limit นะครับ ที่โซนแนวต้านราคา ศูนย์จุดหกสองหกสาม Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ที พี ก็จะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกสองศูนย์ห้าศูนย์ นี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ็น ยู นะครับ